จดไว้
กราบสุขเจริญธรรมเด้อแฟน เอฟ ซี อยู่ทางบ้านกับแฟนทั่วโลกกับแฟนอยู่นี่ ขอให้คุณพระปกปักรักษาพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา ที่นี่ปู่ติดสรุปหวยต้นคอตามที่ปู่ไปนั่งมาเมื่อคืนวันเนาะ แนวมันนี่กะดวงมันคนเฮามันก็บ่ทอกันกันรวยเพิ่นว่ารวยบ่พร้อมกันเด้ แต่ละคนเฮา บุญสุนทานสร้างมันบ่ทอกัน
เดี๋ยวเบิ่งนำแหน่เด้อไปกินข้าวจะเข้า
เพราะว่าคนเฮาเกิดมาในโลกนี้มันบ่มีหยังสิจีรังยั่งยืนมีแต่คุณงามความดีนั่นล่ะที่ติดตัวเฮาไปตลอด ถึงว่าร่างเฮาสิละสังขาร สิ้นไปจากโลกนี้ขอแต่ว่าเฮาสร้างคุณงามความดีไว้ คุณงามความดีเฮาก็ติดตัวเฮาไปได้ตลอดชีวิต การที่เราให้เป็นทานให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเราจะได้คืนมาเยอะ คนเราเกิดมาในโลกนี้ล้วนแต่สุขขังอนิจจังอนัตตา กรรมมันไม่เที่ยงกรรมมันเป็นของตนเนืองๆที่คนสร้างมา เหมือนกับมนุษย์เฮาเกิดมาในโลกนี้ล่ะ มองว่าเฮาสิเกิดมาแต่สิมีความสุขเลยบ่แม่นมันต้องมีทุกข์ มีความลำบาก มีความสุขมาพร้อมกันแต่ว่ามันแยกแยะออก การที่เราเกิดเป็นคนมา การที่เราว่าจะมีโชคจะมีลาภมันจะเท่ากันมันไม่เท่ากัน อยู่ที่บุคคลนั้นๆที่จะทำบุญน้อยทำบุญมาก บางครั้งเขาก็เคยได้เก็บ บุญเก็บกุศลเก็บบารมีได้ร่วมกันหน่อยบ่หลาย ลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่าคนเฮาเกิดมาในโลกนี้ ให้แบ่งเป็นท่านให้กับ ซุ่มตกทุกข์ยากไร้ เฮาให้ โดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนแต่ว่าผลการกระทำผลตอบรับมันจะได้มามากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นเฮาเป็นเมืองพุทธ เฮาต้องมีจิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแก่มวลมนุษย์ด้วยกัน เสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมสักวันหนึ่งเราจะได้ดีไม่มากก็น้อย ตามที่ปู่ไปนั่งมือขึ้นวันให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเนาะอยู่ต้นคอเนาะ
ค่ะ
หวยต้นคอบางหวยต้นคองวดนี้ก็เข้า สองสี่กับศูนย์เก้าแต่มันออกตัวกลับ
อ๋อ
เข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นละ ปูวงกลมเน้นๆในสองสี่นั่นแหละกับศูนย์เก้าแล้วมันออกเก้าศูนย์บ่
ออกศูนย์เก้า
ออกศูนย์เก้า
เออนั่นแหละ
ค่ะ ศูนย์เก้ากับสี่สอง
ปูก็วงกลมให้นะแต่ว่าสองสี่มันออกสี่สองเนาะ
จ้า
ปูวงกลมปูเขียนให้สองสี่ให้ลูกให้หลาน ปูจึงบอกว่า โชคลาภก็ดี แนวมุ่นี่ก็เพิ่นว่า โชคลาภ ปู่ก็บ่สนับสนุนให้ลูกหลานเล่นการพนันอย่างเดียวดอกแต่มีงานมีการทำก็ทำไป แต่ว่ากันมีโชคมีลาภกันพ่อได้พ่อได้เสี่ยงดวงเสี่ยงก็เสี่ยง แต่ว่าปู่แนะนำให้ลูกให้หลานให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ
กะหรี่นะครับเนาะ
เออลอตเตอรี่งวดละใบก็ยังดีให้ลูกให้หลานสนับสนุนหวยรัฐบาลมันเถอะ ให้ลูกให้หลาน คือมันขึ้นนี่มันขึ้นว่านเนี่ยปู่ไปนั่งนี่ได้เลข สามตัวนี่ปู่ได้ เอ่อ เจ็ด สามห้า ไปนั่งต้นคอ
เจ็ดสามห้า
แม่น เลขสองตัวนี่ปู่ได้ โอ้ปากกามาเขียนดีกว่ามาปากกากระดาษมาดูมา
อ๋อขอให้ปูเขียนให้เลยครับ
เพราะว่าก็สิมันก็อยู่จากคันว่าลูกหลานอยู่สั้นเอที่ทางบ้านก็สิบ่เข้าใจเพราะได้เป็นทางเลือกให้ลูกให้หลาน
ครับ
เลขสามตัวเด้อสามตัวนะผู้ใดได้ตัวนี้ เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เลขสองตัวได้ สี่ เจ็ด เลขที่เจ็ดนี่เป็นเลขอาถรรพ์
ออกยาก
อาจารย์ใด มาก็มีแต่สี่เจ็ด แต่มันบ่ออก แต่ว่างวดนี้คงสิบ่บ่รอดดอกสี่เจ็ดงวดนี้
ครับ
เพราะมันมาแล้วเนาะมันหันเนาะ
มันมาเลยเด้
พอสี่มาแล้ว
สี่มาแล้วเจ็ด
ที่มันมาแล้ว
ครับ
ก็ต้องตามบานี้ ได้เลขสองตัวตัวกันได้มาจากภูเขียว ตามถึงเลขตัวคอมีอยู่สองตัว ได้มาจากภูเขียวไปนั่งมือเดียวสองหมอง ได้ตัวนี้ได้ สาม เก้า
สามเก้า
แม่น สองตัวตัวนี้จากภูเขียวมันได้ สอง ห้า
สองห้า
ครับ
เนี่ยเลขภูเขียว วิ่งบน วิ่งบน สาม
บนสาม
วิ่งบนสาม ตัวร่องมันเด้อ ตัวร่องมันก็คือ เก้า
ครับ
วิ่งล่าง
ลองเก้า
อืม
วิ่งล่างก็คือ ศูนย์
โอ้
รอง ห้า
อืม นี่ต้นคอนะปูเนาะ
นี่เรียกต้นคอเด้อเรียก
ครับ
ครับ
ต้นคอ แต่ว่าใจจริงนี่ผู้มักอีหลีอีหลีให้มันให้มันปูซื้อเรียกซื้อหวยได้เด้
ปุ๊ ครับ
โอ้ยซื้อยัก ยักให้มันยักคือไฮโลได้นี่ปูยักมาใส่สามเก้าตัวเดียวนี่
ครับ อืม
สามเก้า
อืม
ครับ
อืม
เด็กตัวมักเนาะปูเนาะ
ถ้ามีศูนย์กว่านี้ถ้าล่างมีศูนย์เด้ก็คือยังตามที่ปูเบ้านี่ถ้าล่างมีศูนย์
ครับ
คือศูนย์หาตัวเดียวออกได้
ศูนย์ห้า
แม่นแม่นอันนี้เป็น
ล่างบ่ปูทำให้ศูนย์บ่ครับ
ถ้ามีศูนย์ก็มีศูนย์หาคู่เดียวที่ออกได้
ห้ามีศูนย์
ครับถ้าถ้าบ่ออกศูนย์ห้าสิออกสามเก้า
นี่ แม่นมีเท่านี้ล่ะ
ครับ
เพราะว่านี่มันเป็นแนวทางเอ่อควรใส่วิจารณญาณในตัวเองเด้อ
เลขล่าง
ครับ
ผู้เว้าอย่าไปเสียผู้หลายให้ลูกหลานแฟนที่ทั้งบ้านใส่วิจารณญาณของเจ้าของเด้อลูกหลานนี่
เอา ปู บ่เชื่อจังไหนมันเข่าสามงวดเดี๋ยวดิปู
จังว่านั่นล่ะ
นี่งวดที่มันออกหกหนึ่งแปด
เออหกหนึ่งแปดมีต้นคอนะตัวนี้เนาะเนาะ
อยู่ต้นคอได้นี่ ครับนั่นละโชว์โชว์ให้เอฟซีบ้างเลยครับ
โชว์เลยครับ
อ่างวดต้นคอ
นี่
ครับ
งวดนี้
โอ้นี่ครับ
ซึ่ง นี่
นี่เป็น บันทึกสมุดที่เขียนไว้นะครับ
แม่นมาจึงสิ่งสมุดที่เขียนไว้
ครับ
เขียนไว้นะครับ
อันนี้ผมกับเดินทางไปนี่แหละที่เดินทางไปที่ต้นคอ
ที่คนมีโชคเดินทางไปนั่นมันเนาะ
ครับคนมีโชคเดินทางไป
แม่น เป็นประทับให้ยังดี
แล้วงวดต่อมาที่ปูที่มันเข่านี่
งวดตัวมาที่เขานี่ก็มีตัวนี้แปดห้า
แน่นนี่เข่าตัวนี้ ครับเข่าแปดห้า
แบบไทยครับ
ครับงวดต่อมาเข่าแปดห้า
เพราะว่าก็มี
ครับ
สมุดบันทึกประจำวัน
แต่ละแต่ละจังหวัดนะครับ
แต่
ครับ
สิบ
แต่ละที่ ให้ลูกให้หลานเบิ้ง
อันนี้สิบหก
ครับ
เมษา
นี่งวดต่อมาเข่าแปดห้า
มานี่งวดที่สามของต้นข้อนี่ผู้ที่สรุปให้ได้บัดนี้เด้อ
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวผู้เขียนตัวยัดลงก่อนว่าบ่มีโลโก้
อันอันนี้งวดวันที่สิบหกที่จะถึงนะครับเนาะ
แม่นที่มุที่จะถึงเนาะ
หกพฤษภา
ครับ แต่งวดวันที่สองพฤษภาคมหันเข่า ทั้งหมดทั้งล่างในปู
แม่น
ครับทั้ง สี่สองทั้งศูนย์เก้า
ว่าให้ลูกให้หลานใส่วิจารณญาณเจ้าของนั่นละ
ครับ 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 แต่ว่าเลขชุดนี้อ่าผมก็ลงในคลิปแล้วปูของของงวดล่าสุดนะครับ
อืม เวลาคุณจะบอก
แม่นครับลงลงแล้ว ลงแต่เมื่อวานนี้
ครับคือเรื่องเขียนให้นะครับเด้อเอาละครับ วันที่สิบหกพฤษภาคม
เนี่ย งวดวันที่ สิบหกยังก็
พฤษภา
สิบหกพฤษภาครับ
สิบหกพฤษภาเด้อ
พฤษภา
พฤษภาคม
สิบ
นะครับ
นะครับ
หกพฤษภาหวยต้นคอได้
หวยต้นคอนะ
หวยต้นข้อครับหวยต้นข้อครับ
หวยต้นคอลงลูก
ครับเจ็ดสามห้าสามเก้าสี่เจ็ดสองห้านะครับ
ครับ ครับผม
ครับทำปฏิครับบัตรขาวครับ
อ่า อันนี้ปูเพิ่นก็ย้อนให้ฟังเนาะครับเนาะเนื่องจากเพิ่นทำพิธีไปตั้งแต่มื้อก่อนแล้วครับ
ไฟวิ่งวิ่งสามกับเก้านะครับ อันบน
ครับ เอาครับ
สามห้าสามเก้าสี่เจ็ดสองห้า
อ่า อ่าครับรอนะครับเด้อทุกกล้องทุกกล้อง
วิ่งล่างศูนย์กับห้า นะครับได้แคปหน้าจอไว้
หน้าจอไว้
แคป
ครับ
เนาะ
หน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับ
อ๋อแคปหน้าจอไว้
ทุกกล้อง
แคปหน้าจอไว้ครับ
นะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้
อ้าวครับนี่ชัดเจนนะครับกะถ้าคนที่ได้เบิ่งคลิปแล้วกะกะบ่เป็นหยังครับสำหรับคนที่ยังบ่ทันเบิ่งกะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ครับเพราะว่าผมลงไปสองมือแล้วคลิปติดต้นคอเนาะครับเนาะ ทางช่องคนมีโชคครับผม
ดีครับดี
คือเลขตัวนี้เด้อหวยโชคลาภตัวนี้มันอยู่ที่ รูปธรรมนามธรรมอยู่ที่บุญกรรมของเรามันเป็นเงินเทวดา ปู่ก็บ่มั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกแต่ว่ากันพ่อไรก็ไปหา ลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ครับ
สำหรับทุกสำนักทุกครูบาอาจารย์ผู้ขาฤาษีพมุนีฤาษีอินดำขอนอบน้อม คำติชม ขอนอบน้อมบรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลายเด้อช่วยส่งเสริมลูกส่งเสริมหลานให้มีโชคมีลาภ พ่อได้สร้างวัดสร้างศาลาพ่อได้ลูกหลานได้อยากได้กิน สำหรับปู่ฤาษีอินดำ ทำในสิ่งนี้บ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆกับลูกกับหลาน แล้วแต่ลูกแต่หลานที่คิดเอาย่ามเวลาสร้าง สร้างอยู่ไสก็ได้ขอให้ลูกให้หลานสร้างเด้อ บ่จำเป็นต้องสร้างอยู่หม่องเจาะเพาะเจาะจง สร้างที่ไหนเราก็ได้บุญทั้งนั้น เราทำบุญทำทานบุคคลตกทุกข์ยากไรเราก็ได้บุญบ่จำเป็นต้องมาให้ปู่ดอก
เขาเต็มๆได้ปู
ปู่อยู่เรื่องไหนกินอย่างไรปู่ก็อยู่ง่ายกินง่ายแล้วล่ะถึงบ่มี ถึงบ่หยังปู่ก็พออยู่ได้อยู่ดอกให้ลูกให้หลานคันมีโชคมีลาภแล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สินเอาไปกินไปยาก ให้ลูกให้หลานเด้อจงมั่งคั่ง ร่ำรวย มีพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ให้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษาลูกรักษาหลานเฮ็ดหยังทำหยัง ธุรกิจการงานการค้าหยังก็ให้สำเร็จมรรคผลอย่ามีหม่องของอย่ามีหม่องค่า เจ็บเป็นอินอุ่นเจ็บไข้ได้ป่วยไข้หายตายมื้อนี้วันนี้ให้มีโชคมีลาภให้ได้สร้างให้ได้บารมีทั้งหลายเด้อลูกหลาน สำหรับมื้อนี้สรุปหวยต้นข้อ
สาธุครับ ครับ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
สาธุ